ลิตา เป็นอะไรหรือเปล่า ไหน โห นั่งก่อนเดี๋ยวพี่ทำแผลให้ นะ
โอ้พี่ลินไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไร เจ็บไหม
ลิตาขอโทษนะคะพี่ลิน ลิตาไม่น่าทำแบบนั้นเลย
ขอโทษ ขอโทษพี่เรื่องอะไร ลิตาไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
ลิตาหมายถึง เรื่องที่ลิตาไม่ทันระวังอะค่ะ
นี่ไม่ได้หมายถึงเรื่องที่หกล้มใช่ไหม เรื่องงานประมูลมันจบไปแล้ว จบไปแล้วก็ให้มันจบไป แต่คราวหน้าเนี่ยต้องพยายามให้เกิดขึ้นอีก คุณมนเองเขาคงเจ็บปวดมากๆเลยที่ต้องทำแบบนั้น แล้วความจริงแล้วอ่ะ ลิตาก็ไม่ควรจะต้องไปเจอกับเรื่องอะไรขนาดนั้นสักหน่อย
ขอโทษนะคะพี่ลิน
ขอโทษพี่ทำไม?